สวัสดีครับน้องๆ พี่เบสนะครับ นายพงศักดิ์เพชรวุฒินักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อพี่พลนะครับ นายพิรทัศน์กนกนาค ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะนิติศาสตร์ครับ
คุณสมบัติที่ดีของการเป็นนักกฎหมายนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการมีคุณธรรมจริยธรรมในจรรยาบรรณวิชาชีพทางด้านกฎหมาย รวมไปถึงการวิเคราะห์ การวางข้อมูล มีแบบแผนและหาข้อสรุปข้อเท็จจริง อย่างสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็คือการเจรจาต่อรองทางด้านกฎหมายได้อย่างเป็นแบบแผนครับ
สิ่งที่ต้องเจอเลยนะครับคือกฎหมายสี่มุมเมือง กล่าวคือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กฎหมายอาญา กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา อีกทั้งยังมีกฎหมายตัวอื่นๆอีกมากมาย นอกจากกฎหมาย 4 ตัวนี้ครับ ตัวอย่างเช่น กฎหมายแรงงาน กฎหมายภาษีครับ
การเตรียมตัวเรียนในเรื่องของวิชาทางด้านกฎหมายครับ น้องๆจดไว้เลย ในเรื่องของการเรียนทักษะในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล ในเรื่องของกฎหมายที่เป็น การมีเจรจาการพูดในเรื่องของการวางตัวทางด้านกฎหมาย และท้ายท้ายสุดนะครับ อันนี้สำคัญมาก ในเรื่องของการ manage เวลาดี แบ่งเวลาอย่างเป็นสัดส่วนและชัดเจนครับ เส้นทางในการประกอบอาชีพทางด้านกฎหมาย หลังจบการศึกษาน้องๆ เตรียมจดไว้เลยครับ มีอะไรบ้างครับพี่พล
น้องๆ สามารถทำงานในหน่วยงานของภาครัฐครับ หรือเอกชนก็ได้ครับ งานที่รองรับน้องๆ จะมีคือ ผู้พิพากษา พนักงานอัยการ ทนายความ ตำรวจ นักวิชาการทางด้านกฎหมาย หรืออาจารย์ทางด้านกฎหมายครับ
ช่องทางการติดต่อรับสมัครนักศึกษา คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีอะไรบ้างครับพี่พล
มี www.admission.ssru.ac.th เบอร์โทรศัพท์ 02-160-1380 หรือเพจ Facebook รับสมัครนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
และช่องทางการติดต่อสอบถามภายในคณะนิติศาสตร์ ช่องทางแรกเว็บไซต์ www.law.ssru.ac.th เบอร์โทรศัพท์ 02-160-1185 และเพจ Facebook คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หรือ Faculty of Law SSRU.